ใส่เสื้อไหม สนุกไหมล่ะ
ได้ของใหม่แล้ว ตีกลอง
3 วันได้ขยะชิ้นหนึ่ง
เอาละ
เนี่ยจะไปทิ่มหน้าเขาเข้าลูกย่าบอกมันต้องปล่อยแสงอย่างนี้
เอาละ ปล่อยขึ้นฟ้าลูกนั่นแหละเออ
มันไม่ เออ เนี่ยเอาไปถูกตัวคนเดี๋ยวไฟช็อต
ยิงใครอะยิงย่าอะนะ
ไว้ช็อตได้ด้วย รู้นะ
ดูดู
เออช็อตเลยช็อตเลย นี่ช็อตได้ แปลงร่าง
อ่ากลัวแล้ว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 
เฮ้ยหมอนพี่หมอนพี่หมอนพี่
หมอนเออหมอนเหมือนที่นอน